สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่สามพฤษภานะคะ บ้านฝรั่งพายุเข้าพี่น้องเอ้ยต้นหมอกต้นไม้พังเบิดนะคะ เป็นวันที่สามพฤษภานะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะ ทุกคนก็คือพลอยตื่นมาเนี่ยก็คือต้นหมอกต้นไม้พังเบิดเลยค่ะ พี่น้องคะเพราะว่าเนื่องจากพายุเข้านะคะ ทุกคนค่ะนี่อากาศเจ็ดโมงเช้าที่บุรีรัมย์นะคะ ในเมืองนะคะ ในเมืองบุรีรัมย์ก็คือฝนตกหนักมากค่ะ เมื่อคืนเนี่ยเรารู้เลยว่า ฝนและก็ลมนะคะ มาพร้อมๆกันเนาะทุกคนดู สภาพตอนนี้นะคะก็คือ โอ้โห ทุกคนค่ะต้นนี้นะคะ สภาพตรงนี้ถ้าไม่เอาที่คลุมโซฟาคลุมไว้เนี่ยก็คือโอ้โห ไม่ไหวนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โหตรงเนี้ยทุกคน คือมันลมมันแรงมากๆเลย นี่นะคะ บรรยากาศเช้านี้เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าต้นไม้อันนี้ก็คือ ล้มระเนระนาด เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้านกันนะคะ หน้าบ้านจะเป็นยังไงทุกคน ไปดูกันนะคะ โอ้โห หน้าบ้านนะคะสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ล้ม นี่ อ่ะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปียกหมดเลย เก้าอี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานแล้วพลอยเอามาไว้ตรงนี้ก็คือเปียกนะคะเปียกหมดเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศแต่ว่ามันก็อากาศเย็นค่ะชุ่มฉ่ำดีค่ะทุกคนแต่ฝนมันตกไง เมื่อคืนพายุเข้านะคะ ได้ยังมากอ่ะ โอ้โหทุกคนอันนี้คือผักผักบุ้งแบบธรรมชาติเลยนะคะ
เนี่ยธรรมชาติเลย
ธรรมชาตินะคะ
คนก็ธรรมชาตินะ
<laughs> คนก็ธรรมชาตินะ <laughs> บรรยากาศนะคะทุกคนมาดูข้างบ้านกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะต้นแก้วมุกดาที่พลอยเพิ่งซื้อมาโอ้โห ดอกเขาหอมมากทุกคน ดีเลยค่ะหน้าร้อนแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟโอ้โหแพงนะคะทุกคน ได้ประหยัดไปเลยค่ะเพราะว่าฝนมันตกมาอย่างนี้ก็ชุ่มฉ่ำดีนะคะ อ่านี่นะคะมาดูต้น Bird Paradise Bird Paradise ฝั่งนี้เป็นยังไง ตอนแรก Bird Paradise ฝั่งนี้พลอยรู้สึกว่ามันไม่สวยนะคะเพราะว่าพลอยปลูกแบบว่างูงูปลาปลาเนาะไม่ได้พรวนดินอะไรมากมาย แต่ก็หน่อเขาก็แตกไปทั่วนะคะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหน่อ Bird Paradise เขาก็จะแตกไปทั่วออกมาปลูกข้างในแต่ว่าวิ่งออกมานะคะ Bird Paradise แล้วก็ต้นเลมอน ตอนแรกเนี่ยพลอยไม่ได้มาดูต้นเลมอนเขานะคะ อันนี้เป็นต้นเลมอนใบด่างนะคะ ลูกเขาจะเป็นสีเหลืองๆนี่แหละค่ะทุกคน แต่ว่าเขาจะมีความ special นะคะพลอยว่าอันนี้พลอยยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินผลของเขานะคะ ก็เลยยังตอบไม่ได้ว่า เฮ้ย เลมอนใบเขียวแบบนั้นกับเลมอนใบด่างแบบนี้มันอ่าผลผลิตเขาอะค่ะทุกคนรสชาติเขาจะแตกต่างกันไหมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนอ่ะนี่แหละค่ะ แล้วอันนี้พลอยกลับมาดูแลแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พลอยได้กินผลของเขาแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โห น้ำน้ำน้ำเยอะมากลูกเล็ก ๆ แต่น้ำเยอะจริงค่ะ โอ้โห ทุกคนเอ้ย เละหมดเลยค่ะ <laughs> หลังบ้าน อ่ะ หลังบ้านพลอยเละหมด อ่ะไปะนี่ค่ะ อันนี้ หน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ เป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวพลอยเข้าพาทุกคนมาดูฝั่งนี้ นี่ อันนี้คือข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ มือนี่มาทักทายกันค่ะ พี่น้องตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นมาฝนอู้พี่น้องทั้งเสียงฟ้าเสียงฝนเนาะค่ะเนาะป๊าดต้นนี่ไหมคือใหญ่คักแน่แท้ต้นสนหอมไล่ยุงนะคะ ต้นนี้ก็ตอนแรกเขาจะตุยแล้วค่ะพลอยก็เลยพยายามรดน้ำคือใบเขาแบบเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วอะค่ะ ทุกคนใหญ่มากทุกคนป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง มาเบิ่งกันชัดๆนี่คือต้นมะละกอแคระพันเตี้ยชุมแพนะคะเฮ้ยลูกใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะพี่น้องจ้าใหญ่อีหลีเหรอ อันนี้ถือว่าพ่อเก็บไปแล้วนะคะ เก็บลูกสุกไปกินเยอะแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็รุ่นใหม่เนาะจ้ะเนาะเล็กๆน้อยๆตะปุตะปิ ตะมุตะมิ <laughs> ต้นนี้ก็อวบอวบอึมนะคะ <laughs> เวลาที่พลอยมีลูกค้ามาที่บ้านนะคะพลอยก็จะบอกเขาว่าถ้าอยากกินมะละกอเลยไงก็คือเก็บได้เลย ถ้ามันสุกก็คือเก็บได้เลยนะคะ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็คือบอกเพิ่นให้เก็บได้เลยเนาะจ้ะเนาะลูกค้าก็สิบ่ค่อยได้เก็บดอกพี่น้องคะก็ลูกค้าคนที่มาพักบ้านพลอยล่าสุดอะค่ะเขาเห็นมันสุกเขาก็เลยเดินเอามาให้พลอยที่บ้านเนาะทุกคน แต่ว่าลูกค้าคนใดมากอะมีแต่แบบว่าป๊าดคือสะอ่อนสะอ่อนอันเนี้ยค่ะงามแท้อันนี้งามคักเด้พี่น้อง Bird Paradise พลอยชอบเอาไปตกแต่งค่ะ แบบตกแต่งในบ้านเนาะตัดใบเข้าไป ตัดดอกเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในแจกันนะคะ ตื่นเช้ามาพี่น้องค่ะฝรั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอ้ยตื่นเช้ามาเอาพวกปลอกหมอนโซฟาเอาออกบัดนี้เพิ่นเอาออกแล้วเพิ่นก็จะเอาไปซักค่ะ อันนี้คือหลังจากลูกค้าเช็คเอาท์ทุกครั้งต้องซักทุกครั้งนะคะ เพราะว่าอ่าปกติพลอยก็สิซักตลอดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าลูกค้าเพิ่นมานั่งแล้วเพิ่นเหงื่ออะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องคะเออมันก็นั่งบ่ม่วนเฮาเฮาก็ต้องเมียนต้องซักแหมค่ะ Good morning.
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 Project.
โปรเจกต์แต่เช้าแต่เสี้ยวแล้วโปรเจกต์พี่น้อง นี่เฮ็ดแต่งานบ้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเบิดมือเบิดเว้น มื้อวานนี่ก็เฮ็ด อันนี้หนูเห็นเราเสียบค่าไว้แต่มื้อวานเครื่องดูดฝุ่น <laughs> เราเฮ็ดคนเดียวเราเพราะว่าหนูไปบ้านแอนแม่ใหญ่บ้านยายหลังพูนเนาะค่ะเนาะตรงข้ามกันว่า ต้องซับเปลี่ยนกันกับอีกคนนึง อันนี้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ดงานบ้านอยู่พี่เนาะจ้ะเนาะ ชีวิตในแต่ละวันของเรานะคะ หนึ่งวันพันเหตุการณ์อันนี้ของแท้
One, two, three, and one, two, three. This we can wash all in one time.
อืม นี่ค่ะพี่น้องเราออกไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็แกะได้อยู่ค่ะ แต่ว่าพ่อยเฮ็ดความสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันสิเป็นห้อยหน่อยนึงเพราะว่าพ่อยเอา อ่าเบกกิ้งโซดามาใส่แล้วก็ อ่าสเปรย์ฉีดทำความสะอาดโซฟาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนนั้นคนนี้มานั่งสิไหมคะพี่น้องคะ หนูก็สิเฮ็ดของหนูสองคนเนาะค่ะเนาะมีนี่ก็จะละเอียดกว่าหนูค่ะหนูเนี่ยบ่ค่อยละเอียดเท่าเพิ่นค่ะ เพิ่นก็สิละเอียด เสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาไปลงเครื่องบัดนี้ นี่ โอเค นะคะพี่น้องคะคือบรรยากาศที่บ้านพลอยเช้านี้นะคะ มาอัปเดตกันนิดๆหน่อยๆว่า เป็นยังไงนะคะ พี่น้องคะก็นี่แหละขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ยังติดตามรับชมกันเดี๋ยวมื้อนี้นะคะเดี๋ยวพ่อสิโพสต์สัก คลิปสองคลิปนี่แหละค่ะ แต่ว่าคลิปนี้มาทักทายกันแต่เช้าแต่เช้าเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีวันที่สามพฤษภานะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆอย่าลืมนะคะ พี่ๆฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ให้เราได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ